เรื่อง
ไอ้คิวพูดให้ฟังแบบนี้เลย
ผมกลัวพอตกใจกันแล้วมันจะฟาดกัน
แบบนี้เลย
เสร็จปุ๊บ คือพี่
แล้วทางไปมวกเหล็กด้วย
เออเนี่ยแหละเส้นนี้แหละไม่เขาบอกว่าคนเจอเยอะเสร็จปุ๊บระหว่างคือเขาก็เห็นว่าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอยู่ในดวงไฟดวงนั้นเว้ย ผู้หญิงก็โบกมือเรียกเขาก็นึกว่าเป็นคนนึกว่าไม่แหละแต่คือข้างในใจคือไม่รับอยู่แล้วเข้าใจปะเพราะมันดึกมากคือยังไงก็ไม่รับอยู่แล้วอะแต่เขารู้ว่าเขาแบบโบกมือเรียก ระหว่างที่เขาขับไปใกล้ๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยผู้หญิงก็แบบ ยิ่งเรียกหนักขึ้นอะเหมือนแบบให้จอดอะเหมือนแบบเฮ้ยจอดหน่อยอะไรเงี้ยช่วยจอดหน่อย เขาก็เห็นพอยิ่งเข้าไปใกล้ก็เห็นว่าผู้หญิงคนนี้ท้องอยู่มือจับท้องแล้วก็แบบยิ่งโบกโบกแรงขึ้นแรงขึ้นเงี้ยพี่เขายังไงก็ไม่จอดอยู่แล้วเขาก็เร่งเครื่องขึ้นใช่ปะ เสร็จปุ๊บระยะที่แบบ ผ่านจะถึงแบบใกล้ใกล้จะถึงตัวที่เห็นผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่อะ ผู้หญิงคนนั้นยื่นมือจากแบบริมเนี่ย
โอ้
ยื่นมือมากวักกลางถนนอย่างเงี้ยเลยอะ เหมือนแบบให้จอดให้จอดอย่างเงี้ยเขาไม่รู้ทำอะไรบีบแตรไว้แป๊ดยาว บีบแตรยาว นั่นแหละแค่นั้นแหละแต่คือมันเป็นเรื่องจริงอะเขาก็เลยเล่าให้ฟัง
โอ้
ประมาณนั้น
เคยฟังเรื่องผีนักวิ่งวะ
เออเคยฟัง
ไอ้นี่น่าจะตลกปะ
เออเอ้ยไม่ตลกเว้ยน่ากลัวมาก
ไม่ไม่ไม่ตลกที่แบบวิ่งวิ่งวิ่งนำรถใช่ป่ะ
เออโหยโคตรน่ากลัว
อะไรเหรอ
เหมือนเหมือนเป็นแบบเขาวิ่งอยู่ในหมู่บ้าน
เป็นแบบ วิ่งตอนเช้าเออเป็นคนที่วิ่งตอนเช้า
เออวิ่งตอนเช้าในหมู่บ้านอะไรเงี้ยวิ่งทุกวันแล้วก็คนเนี้ยเขาออกไปทำงานเขาก็แบบว่าขับผ่านคนเนี้ยเขาก็จะเปิดกระจกทักทายอ้าวลุงวันนี้เป็นไงวันนี้วิ่งเหนื่อยไหมอะไรเงี้ยอายุเยอะแล้วใช่ป่ะ
อือฮึ
เออแล้วเขาก็แบบวิ่งทุกเช้าอะไรเงี้ย เสร็จปุ๊บ มันมีอยู่วันหนึ่งคนนั้นก็เหมือนแบบก็เปิดทักทายปกติอะ เปิดทักทายลุงเอาเป็นไงแบบเช้ามืดอะ ประมาณตีห้าหกโมงอะอืมก็ทักทายปกติสักพักหนึ่งก็เหมือนแบบเหมือนทุกวันอะเหมือนแบบตัวเองจะแบบจะเร่งเครื่องแล้วก็ลดกระจกแบบปิดปิดกระจกอะจะจะไปแล้วอะไรเงี้ยคุยทักทายเสร็จปุ๊บ แกก็ยังวิ่งตามอยู่เว้ยก็ยังวิ่งคู่รถมาอย่างเงี้ย
อืม
จนแบบเหยียบแบบ แปดสิบร้อยหนึ่งคือคนมันไม่มันวิ่งมันไม่เท่านี้อยู่แล้วอะก็ยังคู่ไปอย่างนี้อยู่
ไม่วิ่งไวขนาดนั้น
อะไร
เออเสร็จปุ๊บพอแบบ หลังจากกลับมาทำงานอะไรเงี้ยเขาก็บอกเฮ้ยเนี่ยลุงที่แกวิ่งตอนเช้าอ่ะแกโดนรถชน
เดี๋ยวรถชนตาย
ตายไปแล้ว
มันมีมันมีเป็นคลิปเว้ยมันมีเป็นหนังสั้นที่เขาทำอะ
เขาก็เลยรู้ เฮ้ยจริงเหรอ
เออโคตรน่ากลัวเว้ยเออมีหนังสั้นเรื่องเนี้ย
มีหนังสั้นด้วยเหรอ
อุ้ย
ถ้าถ้าเอาเรื่องเรื่องเล่าแม็กชอบฟัง The Shock ใช่ไหม
เออเนี่ย
จะ
ไม่เราเพื่อนเป็นบ้าอะไรไม่รู้เว้ยมันต้องเปิด The Shock ก่อนนอนเว้ย
ชอบฟังเลยชอบ
เออเหมือนกันเหมือน
แล้วเนี่ยคิวเวลาคิว
ไม่แม็กก็จะฟัง
มันเปิดแบบทั้ง
ฟังเนี่ยแล้วคิวจะเป็น
ก่อนนอน
คืนเลยอะ
ไม่แม็กก็ฟังก่อนนอนกับแฟน
จะโดนผีอำตลอดเลยเวลาฟัง
ทั้งคืนแบบเปิดแล้วก็แช่
จริงเหรอ
จริงๆแต่ไม่เจอแต่โดนแต่ขยับตัวไม่ได้
ไว้เลยอ่ะ เปิดแบบเป็นเรื่องเล่าสี่ห้าชั่วโมงเนี้ยแล้วก็ฟังนอนฟัง
มาเรื่องของคิวอะ
แต่ต้องอยู่กับแฟนนั้นถึงจะกล้าเปิดฟังถ้าถ้าแฟนไม่อยู่ก็ไม่กล้าเปิดฟัง
มวกเหล็กอะมวกเหล็กอะ
พอฟังแล้วก็ <laughs> ฟังแล้วก็กลัว
ร้อนไปหมดอะ
โอ้
แต่อยู่ต้องเพราะเขาอยู่กับแฟนนะถึงจะฟัง
แล้วก็กลัวกันเนาะแล้วก็เล่า
ไม่หมายถึงตอนอยู่กับแฟนไงชอบคือมันต้องฟัง
เอาพูดมาพูดมาพูด
The Shock ทุกคืนก่อนนอนด้วยกันอะ ไม่งั้นนอนไม่หลับไม่ว่ามันไม่มีอะไรทำอ่ะมันก็จะเปิดแล้วก็เปิด มันถ้าถ้าจะเอาเรื่องน่ากลัวเดี๋ยวครับ
ต้นเหรอ
เอาเลย
เรื่องที่แบบแม็กว่ามันน่ากลัวนะก็คือ เอาแบบเรื่องมหัศจรรย์หน่อยแล้วกัน เรื่องแบบ มีอย่างนี้ไหมคนเนี้ยเขาเป็นตำรวจ
ไม่ต้องเล่าเบาเดี๋ยวพูดดังๆดิ
แล้วคราวนี้ ขออนุญาตนะครับขอ ขอยืมเรื่องเล่าหน่อยครับ ก็คือคนเนี้ยเขาเป็นตำรวจ แล้วเขาเนี่ยเขาก็ไปจอดรถที่ปั๊มเนี่ยแล้วก็เลยแวะเข้าเหมือนว่าเข้าร้านสะดวกซื้อเงี้ยเออเข้าเซเว่นนี่แหละจะสแกนเซอร์ทำไมเฮ้ยอะไรนะ
สแกนสปอนเซอร์ทำไม
สแกนเซอร์สแกนเซอร์ก็มา
<laughs> ไม่จะบอกว่าจะสแกนสปอนเซอร์ทำไมไม่ก็คือเข้าร้านเซเว่นนี่แหละคราวนี้ก็ออกมาก็เห็นวัยรุ่นผู้ชายอ่ะยืนมองรถมองรถคือเขาเขาขับรถใหญ่อ่ะรถรถ รถไม่ใช่รถไซค์อ่ะ วัยรุ่นผู้ชายเขายืนมันยืนยืนมองรถเหมือนสนใจเงี้ย แล้วเลยเออเขาออกมาเขาผู้ชายรุ่นผู้ชายคนนั้นก็แบบเออรถพี่แต่งอะไรสวยดีนะครับอะไรเงี้ย ผมก็ว่าจะเลิกขี่มอเตอร์ไซค์ซิ่งแล้วเงี้ยว่าจะเออออกรถที่มันแบบเป็นการเป็นงานสักทีนึงหมายถึงว่าออกรถใหญ่สักทีนึง คนนั้นก็เออไม่เป็นไรก็เห็นคนนั้นมากับแฟนผู้ชายคนนั้นมากับแฟนนะ
พูดดังๆไหม
พูดดังๆก็คือพูดเบาทำไมเนี่ย
มันต้องตั้งใจฟังไง
สีขาวๆอะไร
ก็คนนี้ก็เหมือนว่า
ไม่ขวดสีขาวอ่ะ
หยอดตา
คือวัยรุ่นคนนั้นนะก็สนใจเรื่องรถเพราะว่าเขาประมาณว่าจะเลิกจะเลิกขับรถ
มอไซค์แล้ว
มอเตอร์ไซค์แล้วเออจะเออเพราะอยากจะทำขับรถแบบที่มันเป็นรถใหญ่อะเอออยากทำ ให้มันเป็นการเป็นงานหน่อยเพราะมีแฟนอะไรเงี้ยเอออันนี้ก็เลยไม่เออก็ก็แค่นั้นแหละก็ไม่นานคราวนี้ก็ระหว่างก็เหมือนผู้ชายก็อ่าพอเสร็จแล้ววัยรุ่นก็ขับออกไปสองคนผู้หญิงแฝดกันคราวนี้คนนี้ก็ขับตามไปก็ไม่ใช่ตามไปมันช่วงนึงอ่ะ พอขับตามไปก็เห็นแบบเหมือนมีรถรถล้มอ่ะเป็นอุบัติเหตุอ่ะ ก็เลยก็เลยก็เลยลงไปดู ก็ลงไปดูแต่ก็ไม่กล้าลงไปดูขนาดนั้นนะก็แบบโทรหาเพื่อนก่อนโทรหาเพื่อนที่เป็นตำรวจด้วยกันอ่ะเอ้ยเขาไม่ได้เป็นตำรวจแต่ว่าเขาโทรหาเพื่อนที่เป็นตำรวจอ่ะให้ไปดูที่เกิดเหตุหน่อยอย่างเงี้ยแล้วเขาก็เลยลงไปก่อนเขาเห็นแบบ ผู้ชายอ่ะก็แบบเออก็ให้ ก็ชี้ไปให้ดูผู้หญิงอ่ะเออคนนี้ก็เลยเข้าไปช่วยผู้หญิงเข้าไปช่วยผู้หญิงคือรถมันล้มแล้วก็เลยเข้าไปช่วยผู้หญิงไว้ เข้าไปช่วยผู้หญิงแล้วก็ อ่าแล้วก็เอาผู้หญิงเข้าไปในในในรถอ่ะเพื่อส่งโรงพยาบาลแต่ผู้ชายไม่ยอมขึ้นในรถนะผู้ชายก็มานั่งหลังรถ มานั่งหลังรถคนนั้นก็เลยถามเอาไม่มานั่งข้างหน้าด้วยกันเขาบอกไม่เป็นไรผมนั่งข้างหลังเนี่ย ก็ไปถึงพอนี่พอไปถึงปุ๊บโรงพยาบาลเขาก็เอารถมาละเก็บผู้หญิงไปหมายถึงว่ามาช่วยผู้หญิงไปเงี้ย แล้วคนนี้ผู้ชายก็เลยบอกเอ้ยพี่ผมฝากหน่อยดิ พี่ช่วยกลับไป ที่ตรงเกิดเหตุหน่อยดิ ผมฝากผมรบกวนหน่อยว่าไปที่เกิดเหตุหน่อยแล้วมันจะมีกล่องอยู่ใน อยู่ในเบาะรถน่ะคือเป็นกล่องเป็นกล่องอะไรของเขาอะเป็นบอกผมมีกล่องสำคัญอยู่ในใต้เบาะรถพี่เอามาให้แฟนผมให้หน่อยอะไรเงี้ยแล้วเขาถามว่าเอาแล้วเราไม่ไปด้วยกันเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่างเงี้ยคนนั้นก็เลยอ๋อโอเคก็กลับไป กลับไปเอาให้ กลับไปให้แล้วแบบพอไปถึงปุ๊บ ไปถึงก็เออลงไปที่เกิดเหตุไปเจอก็ก็มีกล่องจริงอยู่ในใต้เบาะรถเนี่ยแต่ระหว่างทางกำลังจะเดินขึ้นรถเว้ยเหมือนไปสะดุดเว้ย สะดุด
ศพ
เออเป็นศพผู้ชายเว้ย สะดุดแบบเป็นศพผู้ชายเขานอนตายแล้วแบบเหมือนแบบ อันนี้ก็ตกใจก็เลยรีบโทรให้เพื่อนเพื่อนก็มาดูที่เกิดเหตุแต่ก็เอากล่องไปนะแบบแล้วในกล่องนั้นอ่ะคือในกล่องนั้นมันเป็นกล่องที่เป็นเงินเก็บอ่ะที่เขาเก็บไปแล้วก็มีจดหมายอะไรของแฟนเขาอย่างเงี้ย แล้วเขาเนี่ยเพื่อนก็เลยไม่เชื่อเงี้ยบอกว่าเอ้ยบ้าหรือเปล่าผีอะไรจะ มาแต่นั่นบอกคุยกับผู้ชายจริงผู้ชายฝากไว้ดิบดีเลยเนี่ยก็เลยเข้าไปขอแบบด้วยความเป็นเพื่อนมีเพื่อนตำรวจก็เลยขอ ไปเปิดดูกล้องวงจรปิดเนี่ยมันก็เห็นคนเนี้ยยืนยืนคุยกับคนเดียวอะแล้วก็รับไหว้อะเออรับไหว้ผู้ชายอะ
นี่เรื่องจริงเหรอ
เออเรื่องจริงพี่ แบบประมาณว่ารับไหว้ผู้ชายอะ รับไหว้ แบบประมาณว่าเออนะเพราะว่ามันจำได้บอกว่าก็ผมยังคุยกับคนต้องอยู่ตรงข้างหน้าเงี้ยแล้วก็ยังรับไหว้อยู่เลยเพราะว่าก็เลยไปดูห้องแต่คุยคนเดียวอะแต่รับไหว้เออโอ้ ขนลุกเลย
ไอ้บ้าเอ้ย
เอาอีกเอาอีกเอาให้เข็ดนี้เอาให้เข็ดนี้
เนี่ยมันเป็นซะอย่างนี้ไง ไอ้ ใครคุมสาว
เดี๋ยวอะไรก็แทงหน้าก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวคืออะไรคน
เอ๊ะไม่กลัวเหรอ
ไม่ใช่คือทุกคนมัน moment มันแบบ
เฮ้ยไม่จริงอย่างนี้เขาเรียกกลัว
มันเป็นเรื่องจริงแบบ น่ากลัว
อย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ย
ไปอาบน้ำนอนเลยพี่ไม่ไหวแล้ว
เนี่ยเป็นเงี้ยเมื่อคืนเนี่ยอย่างเงี้ยสามคนอ่ะแล้วคิดดูดิ
เฮ้ยแต่เคยอ่านเรื่องนี้เปล่าอันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องจริง อันนี้เป็นเรื่องจริงแล้วก็
จะได้ไม่จะได้ไม่เจ็บตัว
พี่อันเนี้ยอันเนี้ยเป็นเรื่องจริงแล้วก็ประมาณว่าออกข่าวด้วยพี่ออกมันเป็นแบบมันเป็นคอลัมน์หนึ่งในข่าวว่าเรียกแบบการตายแบบพิสดารอ่ะอันเนี้ยไม่อันนี้เคยอันนี้เคยออกข่าวเป็นเรื่องจริงมันมันสืบมันมันหาข้อมูลได้ไงแต่ต้องเริ่มเรื่องผมจะไม่บอกว่าตอนข่าวเป็นยังไงหมายถึง